I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์ ซุปเปอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ที่สวนกำนันพันล้าน บรรยากาศ ดีมากเลย ใครต้องการที่จะมาแวะชมแวะเวียนมาเยี่ยมเยียน
เวียนไม่ได้
พักกินข้าว
พักกินข้าวต่อหัว เป็นหน่วยงานก็ได้ บรรยากาศท้องทุ่ง บรรยากาศทางการเกษตร อันนี้ทางด้านการประมงเด้อ ประมงแล้วก็มีปลาเข็งเนาะ โอ้ย มันก็ร้อน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เที่ยวคำชะโนด ที่ อำเภอบ้านดุงค่ะ เดี๋ยวก็แวะมาชมสวนกำนันพันล้าน สังกัดอยู่ที่ บ้านพลสูง ตำบลพลสูง อำเภอบ้านดุงค่ะ
คุณอะไรไปบองภูเขา
แวะมาเที่ยวมาชมได้นะคะ มีอาหารเที่ยง นี่คือบรรยากาศสวนกำนันพันล้าน อยู่ที่บ้านพลสูง ตำบลพลสูง อำเภอบ้านดุงค่ะ แวะมาเที่ยวคำชะโนด แล้วก็แวะมาเยี่ยมเยียนสวนกำนันพันล้าน พักกินข้าวเที่ยง มีอาหารหลายอย่างค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้เราต้อนรับ คณะ ประมง จะแวะเวียนมาเยี่ยมเรา ทานอาหารเที่ยง บรรยากาศรอบๆสวน ตรงนี้เราทำรับรองแขกที่จะมาเยี่ยม และก็พักกินอาหารเที่ยง เมนูหลายอย่างค่ะ อันนี้ข้าวต้มมัด อันนี้กล้วยตาก อันนี้ผัดผักผักผักกูด เนื้อแดดเดียว ไข่ดาว อันนี้คือข้าวสามสีที่เราทำไว้รับแขกค่ะ ส้มตำโชว์ฝีมือเอง อันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราทำที่สวนกำนันพันล้าน
มีอะไรบ้าง
มีฟ้าทลายโจร ขิง ผง และก็ขมิ้นชัน กล้วย มีหลายอย่างผลิตภัณฑ์ เชิญได้นะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
เป็นจังไดน้อครับ เบิ่งคลิปแล้วมีข้อคิดจังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมเด้อครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ ก็ชอบชอบถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับคลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆไปนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับ